สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนมา ดูหมู ดูหมูเล่นน้ำ แดดส่องระยิบระยับเลยพี่น้อง แสงแดด หาดอย่างสวยงาม นี่ทะเลบางแสน แดดเริ่มออกแฮงแล้ว ถ้าคนบ่แดด แดด แดด ดู ลูกสาวเล่นคนเดียว หาบ่ฮู้ว่า <laughs> เล่นคนเดียว เขาบอกน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก เราก็นั่งตากแดด
ผู้ชายสั่งข้าวไว้อะ
อ๋อ ค่ะ
กินไปก่อน ตักใส่จานนั่น ตักใส่จานนั่น
โอ้ ตักจริงๆ อ่ะ ข้าวผัด
ร้อน
อ่ะ
เขาก็ทำมา
อ่ะ เอา คือบ่ขยับของมาหม่องพุ้นแล้วก็มาย้ำมานั่งนี่
ไปนั่งนั่นแหละ
เออ
จักนึง
เป็นไง ข้าวผัด ว่าส้มตำบ่ บ่อยากแม่นบ่
ส้มตำก็สั่งติล่ะ
อยากบ่ หรือว่าบ่อยาก
ตามสั่ง
อย่าบอกว่าตำกุ้งสดอีกเด้อ มื้อเช้าก็ตำ พอเลย
ตำซั่ว
ตำซั่ว ตำเสื่อยังอยู่นี่ ติดแดดส่องพุ่นเนาะพี่น้อง
กิน กิน
วุ้นวุ้นวุ้น บึ้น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  คลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้อง เอาหน่อยๆ เปียก เปียก ก็ต้องเปียก เออ หยด
ห่อละ 20 บาท
เอาไหม
เอาทิชชู่เช็ดอะ เอาแห้ง เอาแห้ง
คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า เอาทีละจ๊อก ทีละจ๊อก เป็นไง
อร่อย อืมหมด
หืม หมดมาแล้ว กระจับหมดออกที่เออ
เคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์นี่
หมด มาเลยมาแล้ว
รีบตักใส่นี่ตองรีบตักใส่จานลูก จะได้ไม่โดน
ข้าวผัดหมึก
เออตักแบ่งออกนี่ อ้าว
อ้าว
หมึก หนวดหมึก
แย่รู้อีกแล้ว
กินกิน
กุ้งแอบ กุ้งแอบ หมึกแอบ กินน้ำปลา
โอ้เอามาให้ด้วยน้อย นี่ครับพี่หน่อย
เอานี่น้ำจิ้ม
อ่ะ อืม
ผมนั่งนี่คือในหมู่บ้านเฮานะ แม่นบ่ คือคุ้นๆเนาะ
บว
นึ่ง
บวจับ
คลิปนี้แค่นี้จ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้า
กินก่อนกินก่อน
อืม